สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เรียมก็จะมากินยำ20 บาท 20 บาททุกอย่างเลยจัดมา 10 อย่างจ้ะทุกคนมีสาหร่ายแซลมอนปูม้าหอยนางรมปลาหมึกหมูยอ นี่แหละเล็บมือนาง
ตีนไก่
เล็บมือนางตีนไก่แล้วก็รวมจ้ะเส้นแก้ว มาจ้ะแซ่บๆนำกัน
นี่
แซ่บๆมีน้ำปลาร้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้เป็นน้ำปลาร้า
เราจะเทเลยใช่ปะ
ใช่
น้ำปลาร้าเขาจะอร่อยเหมือนเรียมกินทำหรือเปล่า มองเห็นไหมทุกคน
วิแต่ว่าหอมว่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเบียร์จะเอาปูเป็นน้ำจิ้มกับน้ำปลาร้านะคนละอันเลยเราอะ
ใครจะกินไหนก็ใส่นั้นเลย
คือแบบว่า
แล้วยังเอาไหน
เรียมจะเท ว้าว ปูม้า แขนเธอกับแขนเราและแขนเราแล้วชนกัน แซลมอนแล้วอยากกินมากขอเป็นแซลมอนดีกว่า
อืมอร่อยนะ
จริงเหรอ
อืม
แซลมอนฉ่ำมากจ้ะ ไม่ใช่พูดผิด โอ้แล้วไม่
ร้านยำ20 บาทใช่ปะ
นี่ เอ้ยเดี๋ยวน่ากินจริงว่ะ ขอหยิบแบบนี้ได้ปะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ20 บาทแซลมอนชิ้นละ10 บาท ใช่จ้ะ
รสชาติดีนะเนี่ย
สาหร่ายพวงองุ่น ปูจ้ะ ช่ำๆไปเลย ไปเที่ยวงานเกษตรที่จังหวัดพิษณุโลกมาไปเจอยำ20 บาทก็เลยจัดเลย
มีร้านเดียวเลยเนาะ ที่ขายแบบยำ20 บาท
ปูโคตรสดอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บว่ะ เทแต่ยำหมูยอ
ใช้ได้
เหรอ ฝนกำลังจะตกแน่เลยทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย อะไรเนี่ย ตีนเหรอ
ปูอร่อยใช่ปะ
อร่อย หอยแล้วไม่กินด้วยไปกินเลย อยากจะบอกว่ายำหมูยอโคตรอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มเขาอร่อย เอาน้ำหมด
อ้าว20 บาทเขาจะได้อะไรค่ากระปุกอีก เอาใส่ละ แต่น้ำจิ้มอร่อย
ใส่อันนี้ไม่อร่อยไง
น้ำปลาร้าไม่โอเค แล้วแต่คนชอบแต่
แต่ก็อร่อยนะ
เรียมชอบแบบว่า ฝีมือเรียมมากกว่ามันแซ่บ
แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อย
เออน้ำจิ้มซีฟู้ดรับถูกใจเลย อันนี้เป็นยำเส้นแก้ว ยำเส้นแก้ว ไม่เอาแซลมอนเหรอชิ้นนึงอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่ายำเส้นแก้วอ่ะ มีหมูสับแล้วก็เส้นแก้ว
หอยนางรม
อร่อย
เพราะว่ามันดิบ
เขาทำจากอะไรนะเส้นแก้วอะอร่อยมากอ่ะ กินหมดเลยปูเขาไม่กินเอา เป็นแซลมอนจ้ะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า เขาน่าจะหมดหอมผักชีเยอะนะ เขาล้องตูดด้วยหอมผักชี
อืม
อร่อยจ้ะทุกคน รสชาติดี ขออีกหน่อย กินไก่พอเหรอ พอแล้วจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า